สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมันไข่จีดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติ กุมันไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเมอิติอิติ กุมันไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภา ภะวันตุเม ข้าพเจ้า ขอน้อมกราบสักการะบูชา รูปหล่อรูปเหมือน กุมารเทพแดนใต้ไอ้ไข่วัดเจดีย์เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเต็มองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอบุญบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพีที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด จงมาช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเสริมบุญบารมีเสริมสง่าราศีทรัพย์สินเงินทองโชคลาภทั้งหลาย หลั่งไหลมาเทมามั่งมีสีสุขสมความปรารถนาโดยฉับพลัน จงทุกประการเทอญสาธุสาธุ สวัสดีพี่น้อง FC สายบุญ สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาทำคลิป ทักทายพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ หลังจากไหว้พระสวดมนต์เสร็จไปสักครู่ใหญ่ๆก็มา บูชาไอ้ไข่ต่อครับตามที่พี่น้อง FC รับชมนี่แหละครับ วันนี้ก็มาทำคลิปทักทายพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อีกหนึ่งคลิปครับ หลังจากงวดที่แล้วผมได้ทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเต็มองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ เข้า เก้าสิบ ตรงๆเต็มๆแล้วครับพี่น้องเมื่องวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ก็มีพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หลายสิบท่านครับพี่น้อง คร่าวๆก็ประมาณสักเกือบๆจะร้อยคนครับพี่น้อง inbox ทักข้อความเข้ามาหาช่องมหา Channel ครับ ว่างวดนี้จะทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเอามาฝากอีกหรือเปล่าครับ วันนี้ก็เลยทำคลิป ตอบคำถามพี่น้อง FC ไปในตัวเลยครับพี่น้อง จะให้ไล่ตอบทีละคอมเมนต์ก็คงจะไม่ไหวครับพี่น้อง ก็หยิบเหยียบร้อยคนน่าจะได้ครับ เป็นหางว่าวแล้วครับพี่น้อง inbox ข้อความเข้ามาครับ ตอบไม่ไหวครับพี่น้องก็เลยทำคลิป ตอบคำถามกับพี่น้องในคลิปนี้ไปในตัวเลยครับ แน่นอนครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็มีพี่น้อง FC อยู่สองกลุ่มครับตามที่ผมเคยเล่าวาจาไปได้หลายคลิปที่ผ่านมาครับพี่น้อง ก็มีทั้งกลุ่มเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นกลุ่มเก่าๆครับตั้งแต่ผมเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆครับก็ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นครับพี่น้อง และก็มี พี่น้อง FC สายงานบุญงานบวชรถแห่ครับพี่น้อง ก็มีอีกหนึ่งกลุ่มครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็เอาใจทั้งสองกลุ่มครับพี่น้อง ถึงเวลามีงานบุญงานบวช งานกฐินมีรถแห่สนุกสนุก ก็จะไปหาถ่ายทำคลิป เอามาให้รับชม เหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับพี่น้อง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาขอโชคขอลาภเอาเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ แต่ผมก็จะพยายามหาเวลาครับพี่น้อง ก็จะรักษาน้ำใจพี่น้อง FC ทั้งสองกลุ่มไว้ครับพี่น้อง ไหนๆก็เข้ามาติดตาม มารับชมและให้กำลังใจช่องมา Channel อยู่ตลอดครับ ยังไม่หนีหายกันไปไหนครับพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเลขเด็ดไอ้ไข่องค์นี้ เอาไว้ใกล้ๆหวยออกสักวันสองวันนะครับพี่น้อง ยังไม่ถึงเวลาครับ ยังห่างหลายวันครับพี่น้องทำใกล้ๆออกมันก็จะขลังครับพี่น้อง แม่นหน่อยครับ อาจจะเข้าก็อาจจะเป็นได้ครับพี่น้องไม่แน่ครับงวดหน้าอาจจะเข้าอีกก็ได้ครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็ให้เก้าศูนย์ สองตัวบนเต็มๆแหละครับ งวดหน้าไม่แน่ครับพี่น้องคอยติดตามครับ เดี๋ยวก็จะทำพิธีขอไอ้ไข่องค์นี้เอามาฝากอีกครับพี่น้อง วันนี้เลยมาทำคลิปตอบคำถามพี่น้อง FC ที่ inbox คอมเมนต์เข้ามา เกือบจะร้อยท่านครับพี่น้อง ก็เยอะอยู่พอสมควรครับ กลัวพี่น้อง FC จะกังวลครับพี่น้อง ว่างวดหน้าวันที่หนึ่งธันวาคม จะขอเลขเด็ดไอ้ไข่องค์นี้เอามาฝากอีกหรือเปล่า แน่นอนครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวช่องมา Channel จะตามติดเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพีที่ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เอามาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เหมือนเช่นเคยครับ อดใจรอสักหน่อยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ที่ผมทำคลิปมาทักทายให้กับพี่น้อง FC ในวันนี้ให้รับทราบครับ เดี๋ยวใกล้ๆออกสักวันสองวันนะครับพี่น้อง จะขลังหน่อยครับ ใกล้ๆออกนี่จะแม่นนะครับพี่น้อง คอยติดตามนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปทักทายพี่น้อง FC อย่างเดียวครับพี่น้อง
กลัวพี่น้อง FC
จะกังวลครับว่าช่องมา Channel จะลงเลขเด็ดหรือเปล่าครับกังวลนะครับ
ไม่ต้อง
เห็น inbox ข้อความมาเยอะมากครับพี่น้อง เกือบจะร้อยคนน่าจะได้ครับ ตอบคอมเมนต์ไม่ไหวครับพี่น้อง ก็เลยมาทำคลิปตอบคอมเมนต์ไปในตัวเลยครับ คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวช่องมหา Channel จะขอเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ที่ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เอามาฝากอีกเหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง คอยติดตามครับ วันนี้ก็มาทำคลิปทักทายพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ